สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับผมแดนนี่พิชาพัฒน์นะครับในรายการภาษาอังกฤษคิดบวก ภาษาอังกฤษคิดบวก แล้ววันนี้ก็เช่นเคยนะครับ เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับสาระความรู้ทางด้านภาษาอังกฤษ จากวาทะคนดัง พร้อมทั้งข้อคิดจากวาทะนั้นๆ ซึ่งวันนี้จะเป็นวาทะจากรัฐบุรุษคนหนึ่งนะครับของประเทศอังกฤษ ผู้ที่มีบทบาทโดดเด่นเป็นอย่างยิ่ง ที่อยู่ในช่วงของสงครามโลกครั้งที่สองด้วยการตัดสินใจของเขาที่เป็นผู้นำที่ชาญฉลาดทำให้ฝ่ายสัมพันธมิตรชนะสงครามได้ในที่สุดนะครับ เขาผู้นั้นก็คือเซอร์ Winston churchill ครับ เซอร์ Winston churchill เกิดในปีคศ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสี่ เขาถือกำเนิดในตระกูลขุนนางชั้นสูง และมีสายเลือดทหารอย่างเข้มข้น เชอร์ชิลก้าวสู่วัยศึกษาที่โรงเรียนแฮโร่ ต่อมาได้ย้ายไปศึกษาต่อที่โรงเรียนทหารเซนเฮิร์สตามอย่างบรรพบุรุษในตระกูล จนท้ายสุดเขาก็ได้สอบเข้าในสถาบันการทหารที่มีชื่อเสียงของอังกฤษได้สำเร็จ จากความสามารถของตัวเขาเอง ช่วงชีวิตอาชีพทหารของเชอร์ชิลนั้นได้ผ่านสงครามสมรภูมิต่างๆ มาอย่างโชกโชน ช่วงเวลาสั้นๆ ไม่กี่ปีที่คลุกคลีอยู่กับสงคราม ก็ทำให้เชอร์ชิลเริ่มเบื่อหน่ายอาชีพทหาร จึงลาออกจากกองทัพในปีคศ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า หลังจากการก้าวถอยออกมาจากกองทัพเชอร์ชิลก็ตัดสินใจเดินเข้าสู่ถนนสายการเมืองอย่างจริงจัง อันเป็นเส้นทางที่เขาคิดว่าจะสร้างประโยชน์ให้แก่ประเทศชาติ และประชาชนได้มากกว่า เส้นทางการเมืองของเขานั้นถือว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก เขาได้รับตำแหน่งรัฐมนตรีกระทรวงต่างๆ หลายกระทรวง จนกระทั่งปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด ซึ่งเยอรมันได้ส่งเรือรบโจมตีฝรั่งเศส เชอร์ชิลจึงย้ายมาดูแลรับผิดชอบในกระทรวงการทหารเรือ ในตำแหน่งรัฐมนตรีที่เขาถนัด และได้พัฒนากองทัพเรืออังกฤษเป็นอย่างมาก ในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า ได้เกิดสงครามโลกครั้งที่สองขึ้นทั่วภาคพื้นยุโรป โดยวันที่ สาม กันยายนปีนั้น อังกฤษได้ประกาศสงครามกับเยอรมันอย่างเป็นทางการ เชอร์ชิลได้กลับเข้ารับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทหารเรือ และต่อมาก็ได้ก้าวขึ้นนั่งตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของอังกฤษ ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง เชอร์ชิลได้มุ่งมั่นทำงานหามรุ่งหามค่ำ เดินทางไกลเป็นระยะถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น ไมล์ เชอร์ชิลได้รับการยกย่องกล่าวขวัญอย่างมากถึงภาวะผู้นำที่หาได้ยากยิ่ง ในภาวะที่ทั้งโลกต่างตึงเครียดและไร้ความหวัง เชอร์ชิลมีความสามารถอันยอดเยี่ยมในการพูดปลอบประโลมให้ความหวังช่วยรักษากำลังใจแก่ฝ่ายอังกฤษ ใช้ความสามารถรักษาประคับประคองความเป็นเอกภาพของชาติฝ่ายสัมพันธมิตรมิให้เกิดความแตกร้าว จนกระทั่งกองทัพชาติสัมพันธมิตรได้รับชัยชนะเหนือฝ่ายอักษะในที่สุด เชอร์ชิลนั้นเป็นผู้นำชาติมหาอำนาจเพียงไม่กี่คนในประวัติศาสตร์ ที่มีความสามารถเป็นพิเศษในด้านวรรณศิลป์ จนทำให้เขาได้รับรางวัลโนเบลสาขาวรรณคดี ในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม และยังได้รับพระราชทานยศเป็นเซอร์ในปีเดียวกัน พร้อมทั้งได้รับยกย่องให้เป็นรัฐบุรุษแห่งอังกฤษครับ คุณผู้ชมครับ เชอร์ชิลถือได้ว่าเป็นทหารกล้าในช่วงเวลาที่โลกกำลังตกอยู่ในภาวะยากลำบากเป็นอย่างมาก เพราะเกิดสงครามโลกครั้งที่สอง แต่เขาก็ไม่ได้สิ้นหวังหรือหมดกำลังใจแต่อย่างใดนะครับ เขากล่าวว่า A pessimist sees the difficulty in every opportunity. An optimist sees the opportunity in every difficulty. ตั้งใจฟังอีกครั้งนะครับ A pessimist sees the difficulty in every opportunity. An optimist sees the opportunity in every difficulty. ความหมายของวาทะของเชอร์ชิลนี้ก็คือคนที่มองโลกในแง่ร้ายนั้น มักจะมองเห็นความยุ่งยากในทุกๆโอกาส ส่วนคนที่มองโลกในแง่ดี มักจะมองเห็นโอกาสในทุกๆความยุ่งยาก พูดง่ายๆก็คือคนที่มองโลกในแง่ร้าย มองอะไรก็เห็นแต่ปัญหาไปหมด แต่คนที่คิดบวก มักจะมองเห็นโอกาสดีๆ ในทุกปัญหาที่เกิดขึ้นครับ เรามาดูคำศัพท์แล้วก็ประโยคในวาทะของเชอร์ชิลกันนะครับ เริ่มจากประโยคแรก A pessimist sees the difficulty in every opportunity. A pessimist sees the difficulty in every opportunity. คำศัพท์คำแรกในประโยคนี้ก็คือ pessimist pessimist แปลว่าคนที่มองโลกในแง่ร้าย หรือคนที่คิดแง่ลบครับ ต่อมาคือคำว่า difficulty difficulty นั่นก็คือความยุ่งยากหรืออาจจะหมายถึงปัญหาก็ได้นะครับ รวมกันเป็น a pessimist sees the difficulty in every opportunity. A pessimist sees the difficulty in every opportunity. หมายถึงคนที่มองโลกในแง่ร้ายนั้น มักจะมองเห็นแต่ปัญหาในทุกๆโอกาสครับ ต่อมาดูประโยคถัดมานะครับ An optimist sees the opportunity in every difficulty. An optimist sees the opportunity in every difficulty. คำศัพท์คำแรกในประโยคนี้ก็คือ optimist optimist แปลว่าคนที่มองโลกในแง่ดี หรือคนที่คิดบวกนั่นเองครับ ถัดไปก็คือ opportunity opportunity แปลว่าโอกาส แล้วคำสุดท้ายก็คือ difficulty difficulty ที่แปลว่าความยุ่งยากหรือปัญหานั่นเองครับ รวมกันเป็น an optimist sees the opportunity in every difficulty. An optimist sees the opportunity in every difficulty. แปลว่าคนที่คิดบวกนั้นมักจะมองเห็นโอกาสในทุกปัญหาที่เกิดขึ้นครับ คุณผู้ชมครับ เชอร์ชิลเป็นนักสู้ชายชาติทหาร เป็นคนจริงที่ไม่หวั่นไหวต่ออุปสรรคต่างๆ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับ เขาก็มองว่าในทุกๆปัญหานั้นมักจะมีโอกาสดีๆให้เราเสมอ เพราะฉะนั้นอย่ากลัวปัญหาครับ ในการทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ถ้าเราป้องกันปัญหาได้ก็ดี แต่ถ้าเราป้องกันไม่ได้ ก็ให้คิดบวกเข้าไว้ครับ คิดให้ได้อย่างเชอร์ชิลว่าทุกปัญหานั้นมักจะมีโอกาสอยู่ด้วยเสมอ เอาละครับสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วแดนนี่สวัสดีครับ